สวัสดีครับผมน้าเจ๋งนะกลับมาซ้ำกันใหม่ ได้ไซโลตัวไม่น่าเชื่อแอ่งแค่เนี้ย วันนี้ตีปลาไม่ต้องออกแรงเลย มีสุกติดตามลุ้นๆป่าวะ มีตัวตายตัวแทนปะ หรือมีตัวเดียว อะไรวะ อะไรวะ เหมือนปลามันดิ้นแบบ บอกแล้วไอ้ห่าเอ้ย กัดปล่อยก่อน อ๋อ ตัวน้อยอ่ะ กัดกระชากอ่ะ กัดก็ ไซสวยนะตัวเนี้ย กัดไม่ตายกัดดีด ตาม ตาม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  ตาม โดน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 แล้วโดนแล้ว โดนแล้วบินขึ้นมาเลย หลุด บอกแล้วตามแอ่งนี้ กัดแล้วบินเลยชักไหม ฝากไว้ด้วยครับเจ้ายักษ์ยางครับผม เหยื่อย่นเลย นี่ครับสีเขียว ฝากไว้ด้วยครับผมยักษ์ยางสีเขียวครับกับปลาก็ไซส์โอเคโอเคอยู่ครับ3 ขีด 4 ขีดนะครับ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้ายักษ์ยางเนาะของมันต้องมีเล่นเอาตามแอ่งอย่างเงี้ยปลาโคตรเยอะเลยมันน้ำมันแห้งครับหลอดตรงกลางน้ำมันแห้งแล้วปลามันรวม วันนี้จังหวะลมก็แรงแต่เราก็ได้จังหวะเนาะหาเอาตามอย่างเงี้ยตีไม่ต้องออกแรงด้วยตีประมาณ 2-3 เมตรเอง โอเคครับผมยักษ์ยาง สีเขียว ลองเนี้ยได้ไซโลไปตัวสีส้ม กลับมาซ้ำใหม่สีเขียว สุดยอดมากครับผมเจ้ายักษ์ยางแก้คัน สุดยอดครับผม